Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักแบบนี้ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ให้ไพ่ยิปซีเป็นคนบอกเนาะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอกเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีธนูด้วยเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะในส่วนของอดีต คุณได้ไพ่ แปดเหรียญ ห้าถ้วย The Devil King ถือไม้ และก็ไพ่สองไม้นั่นเองนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย สำหรับไพ่แปดเหรียญเองนั้นนะคะ หมายความว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งทำมาหากินมากนะคะ บางทีถ้ามีการทำงานนอกเวลาหรือว่า โอ ที คุณก็จะทำนะคะ คือขยันจริงๆ พยายามเก็บเงินเก็บหอมรอมริบนะคะ เพื่อที่จะสร้างฐานะให้กับตัวเอง หรือบางคนมีการเก็บเงินเพื่อที่จะเป็น เงินค่าสินสอดหรือเงินเพื่ออนาคตในการที่จะ เป็นหลักเป็นแหล่งให้กับตัวเอง แล้วก็คนที่ตัวเองรักนั่นเองนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงอดีตอาจารย์ก็รู้สึกว่าบางทีไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะไปไขว่คว้าหาความรักหรือว่าหาคนรักสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าก้มหน้าก้มตาในการทำงาน ก้มหน้าก้มตาในการสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าเห็นว่าถ้าตัวเองมีความมั่นคงในชีวิตก่อน แล้วถึงจะไปดูแลคนอื่นได้ หรือว่าคนที่ตัวเองรักได้นั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะในช่วงอดีตที่ผ่านมา ต่อมานะคะเป็นไพ่ห้าถ้วย ไพ่ห้าถ้วยในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นนะคะมีความเสียใจเสียดายเสียความรู้สึก กับความรักที่มันจบลง นะคะ ก็คือเป็นการเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นก็ต่อเมื่อสูญเสียสิ่งนั้นไปแล้วนะคะ เพิ่งจะนึกขึ้นมาได้เพิ่งจะมาเสียดายนะคะอะไรประมาณนี้เลยนะคะเป็นความรักที่บางคู่นี่ความรักอาจจะจบลงแบบงงๆเพราะว่าอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ใกล้กันต่างจังหวัดอยู่ใกล้กันต่างประเทศเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้ นะคะ โอเคไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่ The Devil ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีมังกรมีชาวราศีธนูนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นเป็นคนค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ ชอบเที่ยวชอบสังสรรค์ชอบปาร์ตี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ลุ่มหลงมัวเมานะคะในรูปรสกลิ่นเสียงนะคะอาจจะชอบการพนันได้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือถ้าคุณคบหรือเคยคบกับคนคนนี้อาจารย์ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่รักแท้ นะคะมันเป็นความรักที่ลุ่มหลงมากกว่านะคะบางทีถ้าเรารักใครมากๆเราก็อาจจะความรักทำให้เราตาบอดได้ง่ายลืมความผิดพลาดของเขาลืมความ ที่เขาทำไม่ดีกับเราอะอะไรประมาณนั้นนะคะ สำหรับไพ่ The Devil เนาะ ต่อมานะคะก็คือ King of Wands สำหรับไพ่ King of Wands ใบนี้หมายความว่าชาวราศีธนู นะคะโดยเฉพาะผู้ชายชาวราศีธนูนั้นคุณมีความมุ่งมั่นในการทำงานมากๆมีความรับผิดชอบสูง นะคะ ในช่วงอดีตนั้นอาจารย์รู้สึกว่าคุณไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายนั้นโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากพอสมควร นะคะอยากจะเห็นตัวเองนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งในชีวิตมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะมองในเรื่องความรักมาเป็นอันดับสองแค่นั้นเอง นะคะจึงทำให้ผู้ชายชาวราศีธนูนั้นประสบความสำเร็จหรือมีหน้าที่การงานที่พึงพอใจมากๆแต่ในเรื่องของความรักก็ไม่ได้หมด passion ไปในทีเดียวนะคะก็ยังคงมี passion อยู่แต่เป็น passion ความรักที่ เป็นแบบฉบับของผู้ใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าไปจีบใครแล้วเกิดว่าใครคนนั้นไม่ได้รู้สึกไม่ได้รักคุณเหมือนกันเนี่ย คุณก็เข้าใจได้นะคะไม่ได้งอแงไม่ได้ประชดประชันกันคือเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็กลับมาโฟกัสงานตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้กรณีของผู้หญิงชาวราศีธนูอาจารย์ก็รู้สึกได้ว่า คุณนั้นเคยคบกับผู้ชายที่แบบอายุมากกว่าคุณนะคะแล้วเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานสูงมากๆเป็นหัวหน้านะคะหรือเป็นเจ้าของธุรกิจได้เลยเช่นเดียวกันสำหรับคนคนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยคือเขาอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้างานนะ นะคะ มีชาวราศีธนูผู้หญิงเนี่ยเคยคบหาดูใจกับคนคนนี้มาก่อนจึงเข้าใจว่าการไม่มีเวลานั้นมันเป็นยังไงนะคะบางทีเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเนาะ แต่เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขาดี ต่อมานะคะไพ่ในอดีตใบสุดท้ายก็คือไพ่สองไม้นั่นเอง ไพ่สองไม้ชาวราศีธนูนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาก็จะ ประมาณว่าเคยติดต่อสื่อสารนะคะกับต่างประเทศหรือการทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติหรือทำงานเกี่ยวกับบริษัทชาวต่างชาติก็ได้เช่นเดียวกันนะ แล้วในเรื่องของความรักอาจารย์รู้สึกว่ามีบางคู่ที่รอโอกาสเพื่อที่จะได้กลับมาเจอกันกับคนรักอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานั้น หลายๆประเทศก็ปิดประเทศหรือรวมถึงประเทศไทยเองก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะแต่ก็ยังมีขั้นตอนที่ยุ่งยากอยู่นะคะ จึงทำให้กำลังรอคอยอยู่นะคะแฟนอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ แล้วก็รอคอยว่าเขานั้นจะมาเยี่ยมคุณหรือมีโอกาสที่คุณนั้นจะไปเยี่ยมเขา นะคะนี่ก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละนะคะก็ ยังไงก็ สู้ๆนะคะคนที่มีแฟนอยู่คนละประเทศนะคะ ช่วงแพนเดมิกอย่างนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะ โอเคในอดีตชาวราศีธนูก็จะคบหาดูใจกับ ธาตุดินธาตุน้ำราศีมังกรราศีธาตุไฟ ต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีธนูนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Hierophant The Fool สามเหรียญ The Hermit และก็ไพ่เก้าไม้นะคะนี่ก็เป็นไพ่ของชาว ราศีธนูในช่วงปัจจุบันมาไล่เลียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยเป็นไพ่สังฆราชนะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีธนูอยู่นะคะด้วยความที่ชาวราศีธนูในช่วงปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะเชื่อในเซนส์ในเรื่องของสิ่งลี้ลับ นะคะบางทีก็ไปชอบบนชอบไปขอพรที่ไหนที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้จึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่นะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ไปบนอะไรไว้แล้วก็ลืมไปแก้บนนะคะไพ่นี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะเตือนนะคะอย่าลืมไปแก้บนด้วยเนาะ แล้วในเรื่องของความรักอาจารย์รู้สึกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลนะคะชอบ เข้าวัดทำบุญนะคะธรรมะธรรมโมนะคะพูดจาอะไรก็ดูมีเหตุมีผลไปซะทุกอย่าง นะคะนี่ก็คือบุคลิกเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Fool ที่ แสดงให้เห็นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะที่ใครก็ตามที่อายุน้อยกว่ากันคนคนนั้นจะเป็นคนที่รักอิสระ รักความเจ้าสำราญรักการเดินทางชอบเดินทางท่องเที่ยวไม่ชอบอยู่นิ่งๆหรือว่าไม่ชอบอยู่กับที่นานๆอะไรประมาณนี้ท่านได้มีโอกาสออกไปเที่ยวนั้นจะมีความสุขมาก และก็ไม่ชอบให้แฟนนั้นมาบังคับ และก็ไม่ ไม่อยากให้ตัวเองนั้นอยู่ภายใต้การบังคับอะไร ของแฟนนะคะค่อนข้างที่จะ เอ่อเป็นความสัมพันธ์ที่ยากถ้าเกิดว่าแฟนนั้นควบคุมเขามากจนเกินไปเขาไม่ชอบเขาชอบความมีอิสระให้เขาเป็นตัวตนของเขา นะคะอารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อมานะคะเป็นไพ่สามเหรียญ ไพ่สามเหรียญนั้นชาวราศีธนูนั้นนะบางคนที่มีธุรกิจหรือมี เขาเรียกว่าอะไรมีงานของตัวเองประจำอยู่แล้วหรือมีฐานลูกค้าเดิมอยู่แล้วนะคะอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณยังมีลูกค้าเดิมนั้นแวะเวียนมาอุดหนุนคุณอยู่นะคะร้านคุณก็ยังคงไปต่อได้ในฐานลูกค้าเดิมยังคงมีอยู่นั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักอาจารย์ก็รู้สึกว่าความรักน่าจะเกิดจากการทำงานเป็นกลุ่ม หรือการทำงานเป็นทีมคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะมีสิทธิ์ที่จะเจอแล้วก็พบรักกันจากสายงานหรือจากการทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อน ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hermit สำหรับไพ่ The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกันมีชาวราศีธนูที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกันหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูงมากๆในช่วงปัจจุบัน นะคะรักสันโดษนะคะชอบอยู่เงียบๆไม่ชอบไปปาร์ตี้สังสรรค์ นะคะรักความสันโดษสูงมากนะนะคะแล้วก็ มีชาวราศีธนูบางคนที่ยังคงโสดอยู่คือสร้างกำแพงไว้สูงมาก คนที่จะปีนเข้ามาในชีวิตของคุณหรือเข้ามาจีบคุณนั้นค่อนข้างที่จะยากนะคะเพราะว่าคุณถืออคติที่ว่าถ้าเข้ามาแล้วแล้วทำให้ชีวิตคุณนั้น ไม่ได้มีความสุขมากกว่า มากกว่าเดิมนะคะก็อย่าเข้ามาเลยอะไรประมาณนี้เลยนะคะคือเหมือนปลงแล้วนะคะโลกนี้มันช่างวุ่นวายซะเหลือเกินหรือบางคนนั้น หลีกหนีจากโลกนี้ที่มันวุ่นวายนะคะออกไปบวชออกไปปฏิบัติธรรมเรียบร้อยแล้วก็มีหลายคน เนาะในช่วงปัจจุบัน ต่อมานะคะเป็นไพ่เก้าไม้ ไพ่เก้าไม้ได้มาบอกว่าในช่วงปัจจุบันนี้คุณทำงานนั้นค่อนข้างที่จะลำบาก มีความยากในเนื้องานที่คุณทำอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ คือมันยากนะ นะคะ แล้วก็มีชาวราศีธนูหลายๆคนนี่มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาอย่างโชคโชน แต่ว่าเจ็บกี่ครั้งก็ เอ่อ เขาเรียกว่าเจ็บแล้วไม่ค่อยจำ อืม นะคะ ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไหวอยู่นะคะ ไม่ไหวยังบอกไหวเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นความรักที่รู้สึกว่าคุณนั้นก็ คิดว่ายังหวังอยู่ในใจลึกๆนะ ว่าความรักน่ะเป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วก็ความรักนั้นคงจะมีรักแท้อยู่ที่ไหนสักหนแห่งอยู่ในโลกใบนี้นะคะ อ๋อ พูดอย่างกับคล้ายเพลงเลยนะคะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีธนูนะคะ ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภนะ ราศีธาตุดิน ราศีธาตุไฟ ต่อไปนะคะ อาจารย์จะขอดูไพ่ในเดือนกุมภาพันธ์ให้กับชาวราศีธนูนะคะ ว่า ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สี่เหรียญ The Empress สองเหรียญ เก้าถ้วย และก็ไพ่ The Emperor นั่นเองนะคะ มาดูนะคะที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ เอ่อ คือไพ่ใบนี้นะคะ บอกให้รู้ว่าชาวราศีธนูนะคะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่ชอบกักความสัมพันธ์ หรือเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงขี้น้อยใจ นะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นคนขี้เหนียวด้วยก็ได้ นะคะ หรือเรียกง่ายๆเป็นภาษาอาจจะสุภาพนิดนึง อาจจะเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์ นะคะ ในการใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างนะคะ บางทีไปออกเดทกัน แทบที่จะอยากจะให้ออกกันคนละครึ่งด้วยซ้ำไป ทั้งๆที่มันเป็นเดทแรกหรืออะไรอย่างนี้ นะคะ นะ แล้วก็บางคู่นี่เลิกลากันไปแล้วก็ยังออกอาการหึงหวงก้างแฟนเก่าอยู่นะคะ หรือบางคนนั้นอยากจะกักเอาไว้หลายๆคน เผื่อเอาไว้เผื่อเลือก หรือเอาไว้เผื่อเป็นคนคุยนะคะ คุยแก้เหงาหรืออะไรก็แล้วแต่ คนคนนี้อาจารย์รู้สึกว่าตัวเองทำได้ แต่ว่าคนอื่นนั้นทำไม่ได้ คุณนั้นต้องมีผมแค่คนเดียว หรือมีฉันแค่คนเดียว แต่ว่าฉันนั้น คุยกับใครก็ได้ มีกี่คนก็ได้นะคะ เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวนิดนึงนะคะ อืม ต่อมานะคะ เป็นไพ่ The Empress ไพ่ The Empress นะคะ บอกให้รู้ว่าใน ช่วงนี้ชาวราศีธนูเองนั้นนะคะโดยเฉพาะผู้หญิง จะมีความเป็นแม่สูงแม่บ้านแม่เรือนดูแลความเรียบร้อยสามี ดูแลความเรียบร้อยของลูกๆได้อย่างดีนะคะแต่คุณนั้นจะตกอยู่ในสถานะของเมียหลวง นะคะใครๆก็ไม่อยากอยู่ในสถานะของเมียหลวงหรอกค่ะเพราะว่ามีเมียหลวงก็ต้องมีเมียน้อยนะคะ จึงมีโอกาสเป็นไปได้ว่าช่วงนี้ชาวราศีธนูนั้นจะมีการจับได้ว่าสามีของตัวเองนั้นไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยหรือว่ามีเมียน้อยได้นะคะ นะ หรือตรงกันข้ามคุณอาจจะมารู้ว่าเขานั้นมีภรรยาหรือเมียหลวงของเขาอยู่แล้วก็ได้เช่นเดียวกัน ในกรณีของผู้ชายชาวราศีธนูอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณมีความใกล้ชิดสนิทสนม กับคนที่เป็นแม่หรือแม่ให้ความรักความเอ็นดูนะคะสนับสนุนลูกชายเป็นอย่างดีโดยเฉพาะลูกชายชาวราศีธนูนะ แล้วเป็นไพ่ที่เป็นไพ่นารีอุปถัมภ์ด้วยถ้ามีแฟนหรือว่ามีภรรยาเขาก็จะ ดูแล คอยเทคแคร์ดูแลสนับสนุนคุณทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องในกำลังใจในเรื่องของการเงิน อะไรก็ตามนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอยู่นะสำหรับผู้ชายเนาะนารีนารีอุปถัมภ์ ต่อมาเป็นไพ่สองเหรียญ ไพ่สองเหรียญได้บอกว่าชาวราศีธนูนั้นบางคนที่มีสถานะ on on off off คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างจะมีโอกาสกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์มองเห็นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังคงมีผลประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นะคะจึง อยากจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะหรือมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสว่าคนรักเก่านั้นจะกลับเข้ามาแล้วหวังแค่ผลประโยชน์หรือเห็นผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากเรานะอันนี้มันไม่ใช่ความรักนะคะมันไม่ใช่รักแท้ด้วยนะสำหรับสถานะใครที่คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างหรือคุยกันแบบ on on off off นั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่เก้าถ้วย ไพ่เก้าถ้วยได้มาบอกว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะชาวราศีธนู นะคะอาจารย์แบ่งเป็นกรณีแล้วกันกรณีของผู้หญิงชาวราศีธนูนะคะคุณมีโอกาส หรือมีเสน่ห์แรงมากๆต่อเพศตรงข้ามต่อคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วอันนี้ขอให้ระวังนิดนึงนะคะ บางทีเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่มีเมียบางทีเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่มีแฟนหรืออะไรอย่างนี้นะคะยังไงคุณก็สกรีนดีๆก็แล้วกันนะคะมีโอกาสเป็นไปได้ ว่าเขานั้นจะเป็นคนที่มีครอบครัวมีเจ้าของแล้วนะคะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีธนูก็จะเป็นประมาณว่าคุณมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงมากชอบหวานเสน่ห์นั่นนี่นู่นนั่นนะเชื่อมั่นในการบริหารเสน่ห์ตัวเองนะมีความรักที่ค่อนข้างเจ้าชู้นะอันนี้สำหรับผู้ชายชาวราศีธนูนะคะ แล้วอีกกรณีหนึ่งอาจารย์เสริมนะคะก็คือเพศทางเลือกนะคะหรือคนที่มีเพศสภาพไม่ว่าจะเป็นเกย์คิงเกย์คีนตุ๊ดทอมดี้หรืออะไรก็ตาม นะคะ คุณจะเป็นเพศอะไรก็ตามนะคะอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนั้นมีความรักที่แบบมี passion ในเรื่องความรักเต็มเปี่ยมเลยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ระวังการที่จะโดนเสียเปรียบ จากคนที่คุณรักได้ง่ายๆนะคะอันนี้สำหรับคนที่เป็นเพศสภาพเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่ประจำราศีเมษนั่นเองมีชาวราศีธนูที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมษหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ เอ่อคือผู้หญิงชาวราศีธนูนั้นมีโอกาสที่จะคบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าตัวเอง แล้วบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเป็นนักการเมืองนะคะนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองเอ่อระดับอำเภอระดับจังหวัดหรือระดับประเทศเลยก็ได้นะคะคนคนนี้นะคะบุคลิกหน้าเกรงขามมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วอีกกรณีหนึ่งผู้หญิงชาวราศีธนูมีเกณฑ์ว่าจะได้คบหาดูใจกับคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พูดคนละภาษานี่แหละนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้เลยนะคะที่ใครกำลังมองหาอยู่จะเดินสายฝอหรือว่าสายเกานะคะ ได้ทุกประเทศเลยต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนั่นเอง และก็ในกรณีของผู้ชายชาวราศีธนูอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่ลำบากมาตั้งแต่เด็กสร้างทุกอย่างจนมีทุกอย่างจนถึงทุกวันนี้ด้วยตัวของคุณเองแล้วก็สองมือสองเท้าของคุณเองนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตทำให้คุณรู้คุณค่าของเงินแล้วก็รู้คุณค่าของการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะมีเกณฑ์ว่าคุณนั้นจะได้คบกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณนั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ นะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะธาตุน้ำราศีเมษเนาะ โอเคช่วงนี้ก็จะมาดูไพ่สรุปนะให้กับชาวราศีธนูเลยนะว่า ไพ่สรุปนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิบเหรียญ เจ็ดถ้วยแล้วก็ไพ่สเตรนนะคะ สำหรับไพ่สิบเหรียญเองนั้นสำหรับคนที่แบบมองหาว่าตัวเองนั้นจะมีโชคมีลาภมีในเรื่องของการเงินโชคดีหรือเปล่าคะอาจารย์มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินบางคนอาจจะโชคดีมากกว่านั้นอาจจะได้รับมรดกนะคะในรูปแบบของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีแล้วก็โชคดีมากๆสิบเหรียญนะคะ แล้วมีบางคู่นะคะที่ความรักสุขสมหวังแฮปปี้กันดีนะคะจะมีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะคะที่จะไปพูดคุยตกลงกันนะคะหรือเรียกง่ายๆไปสู่ขอให้อะไรประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เจ็ดถ้วยไพ่เจ็ดถ้วยใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์มีบางคู่ที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์อ่อนไหวมากเป็นพิเศษนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ยังไงก็ อย่าหลงเสน่ห์หรือรักใครได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าคุณนั้นเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยอารมณ์ได้ง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือมีใครคนใดคนหนึ่งแอบรักหรือแอบปลื้มนะคะ และชาวราศีธนูอยู่ห่างๆก็ได้เช่นเดียวกันคือเขาฝัน แล้วเขาจินตนาการไป ในเรื่องของความฝันของเขาสวยมากเลยนะนะคะว่าจะไปกินข้าวกับคุณอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าขอเป็นคุณ คุณเป็นแฟนแล้วจะพาไปกินข้าวไปเที่ยวที่นั่นที่นี่คือฝันละเมอคือโลกแห่งความฝันโลกของความจินตนาการของเขานั้นสวยหรูมากๆนะคะนี่ก็คือไพ่สำหรับคนที่แอบรักแอบปลื้มชาวราศีธนูอยู่นั่นเองนะคะลองสังเกตดูดีๆเนาะ ต่อมานะคะไพ่สเตนเป็นไพ่ประจำราศีสิงห์มีชาวราศีธนูที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์หรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือผู้หญิงชาวราศีธนูโดยเฉพาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะเป็นผู้หญิงเก่งแล้วก็แกร่งมากๆมีความเป็น working woman ทำงานเก่งนั่นนี่นู่นนั่นแล้วก็ไม่ชอบที่จะง้อผู้ชายด้วย นะคะ บางทีผู้หญิงชาวราศีธนูอาจจะข่มแฟนหรือว่าข่มสามีได้ง่ายๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะด้วยความที่แบบ บุคลิกของคุณที่มันน่าเกรงขามแต่ว่ามีความอ่อนหวานอยู่ในนั้นด้วย ผู้ชายชาวราศีธนูอาจารย์ก็รู้สึกว่าออกอาการกลัวภรรยาหรือกลัวแฟนซะอย่างนั้นนะคะไม่กล้าไม่กล้าหือกล้าอือไม่กล้าเถียงนะคะนะเหมือนว่าบ้านหลังนี้มีผู้หญิงเป็นใหญ่นะ อะไรหลายๆอย่างก็ต้องผู้หญิงตัดสินใจก่อนทุกครั้งนะ โอเคนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ